ไพ่ Tower นะครับโอ้โหไพ่ Tower นี่เป็นไพ่สงคราม เป็นไพ่ที่ต้องระมัดระวังอุบัติเหตุภัยต่างๆนะภัยธรรมชาติภัยที่เกิดจากการขัดแย้ง นะครับ ต้องระวังโดยเฉพาะในช่วง สัปดาห์นี้และสัปดาห์หน้า ภัยแบบนี้นะ ถ้าคนปกติจะขับรถขับรา ก็ต้อง มีสติ บางคนก็มีการเดินทางแบบเร่งด่วนบางคนก็ได้รับข่าวเบาสุดเลยได้รับข่าวไม่ดี นะสวดมนต์ทำสมาธิแผ่เมตตา ร่วมทำบุญร่วมบริจาค ไพ่ใบนี้ ในทางที่มองไม่เห็นแปลว่าเจ้ากรรมนายเวร นะเพราะนั้นชาวราศีพฤษภช่วงนี้ก็ ดูแลสุขภาพ อย่าเครียด นะครับอย่าเข้าไปในที่ที่มีความเสี่ยง แล้วก็อุทิศแผ่เมตตาบ่อยๆให้กับเจ้ากรรมนายเวรในร่างกายข้าพเจ้าเจ้ากรรมนายเวรที่ใกล้ตัวข้าพเจ้ามากที่สุดถ้าต้องการบทเบิกบุญอุทิศบุญไปขอในเพจไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผม เพจชื่ออาจารย์นกนะผู้ติดตาม สามแสนสี่ ผู้ติดตาม สามแสนสี่ กดถูกใจแสนสองนะมันจะแยกประเภทกันนะ เพจไม่ลงเรื่องไร้สาระนะไม่มีใบอะไรไม่มีเรื่องไร้สาระไม่มีรับขอบริจาคใดๆนะครับไม่มีนะครับหมายถึงว่าไม่มีแบบว่าโอนตังให้แล้วให้โอนคืนอะไรไม่มีนะระวังมิจฉาชีพนะครับแต่ถ้าจะบริจาคอะไรประมาณเนี้ย ก็จะบอกเป็นกิจจลักษณะระวังสุขภาพนะ ช่วงตั้งแต่วันวันนี้วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป บางคนปวดหัวบางคนปวดท้องบางคนมีเรื่องที่เครียด นะ อ่าเดี๋ยวดูซิเป็นไงบ้างชาวราศีพฤษภพิมพ์ห้านะพิมพ์ห้านะ ได้ไพ่ดาวอังคาร นี่ไงมีเดี๋ยวมีเรื่องเสียเงินเนี่ยเดี๋ยวเถอะ อ่ะช่วงนี้มีเรื่องรายจ่ายค่อนข้างเยอะพฤษภ ขับรถขับลาก็ต้องระวัง ถ้าจะซ่อมจะแซมจะเคลมจะประกันอะไรก็จัดการไปซะ ถือซะว่าช่วงนี้เป็นจังหวะจ่ายจังหวะที่มีภาระเข้ามา ชาวราศีพฤษภเดี๋ยวพอพ้นสัปดาห์นี้ไปแล้วดีไหม ให้พิมพ์คำว่าดีร้ายกลายเป็นดีชาวราศีพฤษภ ยังต้องระมัดระวังวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ใครที่อยู่ในเขตของอุทกภัยก็ต้องระวังอุทกภัยใครที่อยู่ในเขตของการทะเลาะขัดแย้งสงครามก็ต้องระมัดระวัง นะครับใครที่ต้องโยกย้ายต้องเดินทางก็ต้องดูแลในเรื่องของการเดินทางให้ดีนะประมาณนี้นะบางคนมีเกณฑ์ที่จะเดินทางมีเกณฑ์ที่จะช่วยเหลือคนอื่นมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวที่ไม่สบายใจมีเกณฑ์ที่รายจ่ายค่อนข้างเยอะพอหลังวันที่ หนึ่งไปแล้ววันที่สามสิบเอ็ดไปแล้วหนึ่ง สามเอ็ด หนึ่ง สอง สาม โอเคเลยดวงชะตาของคุณได้ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะไพ่หกดาบนี่เป็นไพ่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่มองไม่เห็นคุ้มครองดวงชะตานะครับ เพราะนั้นให้พิมพ์คำว่าร้ายกลายเป็นดีได้เลยนะหนักเบาไม่เท่ากันอยู่ที่วิบากกรรมของแต่ละคนนะครับมีความแตกต่างกันนะคนเรานี่มันสะสมบุญบารมีมาไม่เหมือนกันนะครับบางคนได้ไพ่ Tower นะได้ไพ่ได้ไพ่แรงๆนี่แย่เลย แต่บางคนไม่เป็นไรเลย ได้ได้แค่เสพข่าวหรือได้ฟังข่าวจากคนอื่นหรือแค่ปวดท้องแค่ปวดหัวแค่เสียตังค์นิดหน่อยบางคนเสียไม่เท่ากันบางคนเสียมากบางคนเสียน้อยแต่ไพ่ลักษณะนี้มีผลกระทบที่เราจะต้องมีภาระเข้าไปจัดการดำเนินการแล้วถามว่าทำได้ไหมทำได้จ้าคุณมีพลังที่มองไม่เห็นเป็นปัจจัยที่สนับสนุนคุณนะ แล้วคุณจะเพิ่มบารมีคุณก็สวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตาไม่ต้องมีสูตรอะไรมากหรอกไม่ต้องไปทำอะไรมากเลยนะครับให้เป็นเรื่องมันเป็นเรื่องน่าแปลกนะครับ อะไรก็ตามที่เราจ่ายเงินเยอะๆเนี่ยไม่ค่อยได้ผลไม่ว่าเราจะสะเดาะเคราะห์เสริมดวงอะไรก็ตามที่ไม่เสียตังค์ที่เราทำเองด้วยความเต็มเต็มใจสวดมนต์อาราธนาศีลสวดมนต์ไหว้พระทำสมาธิแผ่เมตตาอันนี้เป็นบุญกุศลที่สูงส่งและยิ่งใหญ่แต่ทำยากคนเราชอบเสียตังค์นะครับส่วนบุญที่ ทำให้สามารถที่จะแก้ปัญหาให้กับคนอื่นได้อย่างรวดเร็วบุญช่วยเหลืออุทกภัยช่วยทหารนะช่วยประชาชนผู้ลำบากยากไร้บุญพวกนี้เป็นบุญใหญ่ โนเป็นบุญใหญ่เช่นเดียวกัน นะห้าบาทสิบบาททำได้ทำเลยไม่ต้องลังเล องค์กรไหนก็ได้สถาบันไหนก็ได้ นะที่เขาทำประโยชน์ให้กับชุมชนทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติทำให้เขาไปเลย นะห้าบาทสิบบาทโอนเข้าไป นะแผ่เมตตาด้วยตุ้งพุ่งเป้าไปที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเป็นผู้ให้เนาะพฤษภเขาบอกให้เป็นผู้ให้พุ่งเป้าไปที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์พุ่งเป้าไปที่เจ้ากรรมนายเวรที่ใกล้ตัวข้าพเจ้ามากที่สุดวันที่ควรระมัดระวังก็มีแค่สามวันนี่แหละ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ เบาสุดคือทะเลาะกับคนอื่นทะเลาะเรื่องอะไร เรื่องเอกสารเรื่องการเงินเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องที่เราคิดไม่ถึง อืม เพราะเกณฑ์ชะตาเวลาได้ไพ่แบบนี้เขาบอกจะมีเรื่องที่ไม่คาดคิดเข้ามา ทำให้ตระหนกตกใจ ทำให้เสียตังค์ทำให้เสียกำลังใจ ทำให้ไม่พอใจ นะพอมีสติปั๊บหลังวันที่สามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง สามไปเออดีบรรเทาลง ดังนั้นจะขีดจะเขียนจะคิดจะอ่านจะพูดอะไรนะมีสตินะครับแม้กระทั่งกับคนรักคนรักอาจจะน้อยใจเราได้หรือต่างฝ่ายต่างน้อยใจซึ่งกันและกันสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วหรือมีรักใหม่อาจจะมีเรื่องประเภทโมโหรุนแรงเข้ามานะ ได้เรียนรู้นิสัยกันนะไม่เป็นไรอดทนถ้าคิดจะรักสำหรับคนโสดโสดก่อนนะจ๊ะเกณฑ์ชะตาของชาวราศีพฤษภมีความคิดที่จะเดินทางหรือมีเหตุต้องเดินทาง แบบเร่งด่วนหรือมีคนมาหาหรือมีคนมาติดต่อนะครับแต่สื่อนำโชคของคุณก็คือ ขึ้นไพ่ม้าในตำแหน่งบ้านอาจจะมีคนเข้ามาหรือมีคนติดต่อมาเกี่ยวกับเรื่องเงินทอง ต่างๆพวกนี้นะครับในขณะเดียวกันก็ถือเป็นเคสว่าเลขที่บ้านเลขที่รถก็นำโชคให้เช่นเดียวกัน มีคนเอาผลประโยชน์มาให้แต่มาพร้อมกับภาระหน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบ นะครับ อยู่ที่ว่าคุณทำงานรับผิดชอบเกี่ยวกับตัวเองสังคมครอบครัวแบบไหนนะครับ เออเนี่ย แล้วก็ อย่าเอาเวลาไปทุ่มเทกับเรื่องไม่เป็นเรื่องเสียเวลาเปล่า หรือทุ่มเทกับคนที่ ไร้สาระคนที่ขาดวุฒิภาวะเพราะว่าเกณฑ์ชะตาของคุณมันแปลว่า ห้ามฟุ่มเฟือย นะ ห้ามลงทุนอะไรที่มันพิสดาร ที่เรา ไม่เกิดผลประโยชน์เราควบคุมไม่ได้ งานเคลียร์ให้เสร็จงานจะตกค้างชาวราศีพฤษภนะตั้งใจทำงานให้เรียบร้อยนะครับ สี แดง แต่เป็นแดงเข้ม เรียกแดงเข้ม แล้วก็สีขาวสองสีนี้เสริมดวงชะตา อาจจะต้องช่วยเหลือลูกน้องบริวารลูกหลาน เลขหน้าไพ่เป็นเลข หก หก หนึ่ง แปด เจ็ด